สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดกล้องดูผวากันทั้งร้าน หนุ่มตกใจหนัก เจอรอยเท้าข้างเดียว คิดว่าของโจร เปิดวงจรปิด เจอจริงๆ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกห้า สมาชิก ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปภายในร้านขายรถจักรยานยนต์ พบว่ามีรอยเท้าประหลาดโผล่ขึ้นมาบนพื้น ซึ่งเป็นรอยเท้าขนาดเล็กคล้ายของเด็ก และมีข้างขวาเพียงข้างเดียว ระบุข้อความว่า ครั้งแรกที่เจอแบบนี้ คิดว่ารอยเท้าโจร เปิดกล้องแล้วไม่มีใคร เจอแต่รอยเท้า กลัวกันทั้งร้าน โดยในคลิปผู้โพสต์พาเดินสำรวจรอยเท้าประหลาดบนพื้นภายในร้าน และเทียบกับขนาดเท้าของตนเอง พบว่ามีขนาดเล็กกว่า และมีนิ้วเท้าแหลม ซึ่งจุดดังกล่าวเป็นจุดที่เข็นรถจักรยานยนต์เข้ามาเก็บไว้ในร้าน งานนี้ผู้โพสต์ได้นำคลิปจากกล้องวงจรปิดในร้านมาให้โพสต์หลังมีคนอยากดู โดยพบว่าในคลิปดังกล่าว หลังจากเก็บร้านและนำรถจักรยานยนต์เข้ามาในร้านแล้วก็ปิดไฟ พบว่าไม่มีใครเดินเข้ามาหลังร้านกระทั่งรุ่งเช้าจึงเห็นรอยเท้าดังกล่าว หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ไป มีคนแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ทั้งยังแสดงความคิดเห็นแตกเป็นสองฝั่ง โดยฝั่งที่เชื่อว่าเรื่องราวดังกล่าวเกี่ยวข้องกับความลี้ลับ และอีกฝั่งแย้งว่าน่าจะเกิดจากรอยเท้าคนในร้าน เท้าอาจจะเปียกแล้วเดินเหยียบ พอมีฝุ่นปลิวเข้า และน้ำแห้งจึงทำให้เกิดรอยเท้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ